สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่เดือน 3 เดือนมีนาคมนะครับเนาะวันที่ 1 อยู่ที่ตลาดหอมแดงนะครับ หอมกระเทียมพริก สินค้าทางการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดนะครับ ตลาดใหม่ เนาะ มื้อนี้มีการซื้อขายคือเก่านะครับสำหรับหอมกระเทียมเนาะ ราคาก็ส่งๆอยู่นะครับ บางเจ้าเพิ่นมาใหม่เพิ่นก็ ตั้งแต่14 บาท 14 บาทครึ่งนะครับฮอด20 บาท นะครับ ราคาหอมแดงช่วงนี้ก็ส่งๆแน่นะครับลังมือก็ นะครับ ราคาค่อนข้างที่ ถือก็ว่าได้ลังคนเพิ่นก็ว่าถือนะครับลังคนก็ว่าส่งเนาะ ราคาหอมแดงก็ นี่แหละคือเป็นตลาดนะครับ ตลาดที่เพิ่นมีการซื้อขายกัน นะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ โดยเฉพาะ เดือนธันวาคม ไล่มาฮอด ช่วงนี้ มกราช่วงเดือนกุมภานี่หลายสุดนะครับ ก็คือช่วงนี้ต้นเดือนมีนานะครับวันที่ 1 มีนานี่ก็ เพิ่นบอกว่าหอมกระเทียมนี่สิมีไปเรื่อยๆนะครับ จนว่าฮอดเมษายนนะครับ เมษาเนี่ย ก็ยังคึกคักอยู่นะครับ แต่ว่า ตลาดนี่ มีการซื้อขายกันแบบนี้ตลอดทั้งปีนะครับ แต่ว่าสีหลายสีน้อยก็ช่วงนี้แหละครับ ช่วงตั้งแต่ธันวาฮอดเดือนเมษา หอมกระเทียมก็สีหลายนะครับ เป็นปกติเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่ประมาณ2 โมงครึ่งถึง3 โมงนะครับ นี่คือตลาด หอมแดงเมืองบรรยากาศนะครับเนาะ แล้วก็สอบถามหลาย เจ้าแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นมาใหม่น้องเพิ่นบอกว่า ราคาอยู่ที่14 บาท 50นะครับ หอมเพิ่นถอนมาใหม่หรือว่า ยังมันก็แล้วแต่นะครับ ว่าหอมหัวใหญ่หอมสดหอมแห้งเนาะ แต่เฮาก็ให้เบิ่ง ภาพรวมทั่วไปนะพี่น้อง โดยเฉพาะกระเทียมนะครับ กระเทียม ม่วงเพิ่นว่าเนาะกระเทียมม่วง เพิ่นซื้อขายกันที่บ่ได้มัดจุกมัดห่อนะครับก็อยู่ที่27 บาทนะครับ ปีนี้กระเทียมค่อนข้างราคาสิถูกลงแน่นะครับถูกลงแน่หลาย เนาะ นี่แม่ใหญ่ติ๋วเราขาย กระเทียมนะครับ ผู้ใด ต้องการหลายต้องการน้อยนะครับ กระเทียมม่วงเพิ่นว่ากิโลละ27 บาทเนาะ27พี่น้องนะ ส่วนหอมก็สิอยู่19 บาท20 บาทแล้วแต่ เว้าคุยกันนะครับเนาะ โดยเฉพาะกับหอมใส่จัมโบ้ เอารถคันนี้เพิ่นมีอีหยังเนาะนี่เนาะผมมีพันหอมนะครับแม่นบ่ พันหอมไผเนาะ นี่พันหอมแบงนะครับพันหอมแบงเนาะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะ นี่ก็เฒ่าแก่เพิ่นมาจาก ราศีนะครับเพิ่นมา ขายหอมกระเทียมเนาะ เพิ่นบอกว่าเท่าไหร่ก็17 บาทนะครับเพิ่นว่าคันเอาเบิดรถก็เว้าคุยกันได้นะครับ นี่ก็เพิ่นมาจาก ราศีสไลนะครับเนาะ เฒ่าแก่นี่ก็เพิ่นมาซื้อขายกันตลอดนะครับเพราะว่าคันถ้าเฮาต้องการซื้อหลายนะครับก็สามารถเว้าคุยต่อรองราคากันได้เนาะ บาท2 บาทหรือว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับบอกเบอร์โทรได้บ่ไง มีเบอร์โทรบอกเบอร์โทรเพิ่นเนี่ย ว่าซื้อจังไดอยู่หม่องใดผู้ใดอยากสอบถามอยากไปซื้อฮอดเฮือน ฮอดบ้านนะครับเพิ่นซื้อยกขายยกถุงเนาะเบอร์
097 215 6558
ครับซื้อจังไดเนาะ
ชื่อพ่นครับ
ซื้อพ่นเนาะอยู่บ้าน
อยู่ลำพูน
อยู่ลำพูนแต่ว่ามาซื้อขายหอมอยู่ ศรีสะเกษเนาะ นะครับนี่เนื้อพี่น้องเบอร์โทรสอบถามเพิ่นได้นะครับเฒ่าแก่นี่เพิ่นเว้าง่ายเพิ่นว่า บ่ต้องเท่าใดก็ขายนะครับคันเว้าถือใจเนาะนี่แม่ค้ามาจาก วังหินเนาะท่านนี่แม่นบ่ เพิ่นก็ลบกล่องแน่นะครับเพิ่นว่า <laughs> ที่จริงเพิ่นรักอายบ่เชิงว่ารักอายหรอกครับแต่ว่าเพิ่นบ่อยากอันนี้เพิ่นว่า หอมเล่างามนะครับหอมงามหอมใหญ่จักบาทไหมค่ะ19 บาทเด้อพี่น้องหอมใหญ่ๆเนาะ ใส่เอฟแล้วครับ เนี่ยแม่ใหญ่มาจากบ้านโน่นดูโน่นม่วงโน่น หนองไห้เนาะเพิ่นขายกระเทียมนะครับมื้อนี้เพิ่นขายกระเทียมใส่ยังใส่น้อยนะพี่น้อง ใส่น้อย70บ่ใหญ่ ใจใส่น้อยนี่70นะครับใส่ใหญ่90เพิ่นขายเบิดแล้วเนาะ ตัวนี้กระเทียมเพิ่นก็มีการซื้อขายยกใส่รถแล้วเพิ่นก็สิเอาไปส่ง เนาะพี่น้อง นู่น พุ่นเฒ่าพ่อใหญ่สาก็ซื้อหอมไปมัดกำอีกแล้วเด้อพี่น้อง นะคนนี้ซื้อขายกันตลอดเนาะ ลังมือก็เอาซี่ประตูมาเด้อพี่น้องลังมือก็เอารถห้างมาเพิ่นว่า นี่ ลังมือก็แกล้งจนนะครับลังมือก็ ทำตัวรวยแน่เนาะนี่พ่อใหญ่สาเด้อ บ้านลิ้นฟ้านะ นี่ทั้งนี้พี่น้องมาเบิ่งตลาดกับพริกบ้านเนี่ยพริกมาจาก อำเภอวังหินนะครับอำเภอวังหินนี่ก็ ถือว่าเป็นของดีศรีสะเกษที่มีพริก นะครับเป็น มีพริก หลายนะครับเพิ่นว่าพริกตอนนี้ราคา รูดลงแห้งนี่เป็นพริกเด็ดขวดเนาะ ขายอยู่ที่ตอนนี้1,250 1,200นะครับโอ้ยราคาถูกนะครับเนี่ยมีแต่พริกไล่ขวดเลยพี่น้อง ราคาอยู่ที่1,200 1,300นี่ก็ถือว่า ถูกนะครับ พริกนี่กว่าสิเด็ดขวนได้พี่น้อง <laughs> ผู้ใดบ่เด็ดขวดพริกบ่ฮู้นะครับทั้งไอทั้งจามนะพี่น้องเนาะ มาตลาดหอมแดงนะครับ นี่พี่น้องเบิ่งเอานะพริกนี่ราคาอยู่ ส่วน กระเทียมปิงปองนะครับหรือว่ากระเทียมมาจากประเทศ เพื่อนบ้านเนาะประเทศ จีนนะครับก็มีราคา อยู่48 49 บาท นะครับก็ยังขายกันอยู่เนาะ มื้อนี้เสียให้เบิ่งความหลากหลายเนาะ เป็นเดือนแรกของ เดือนมีนาคมนะครับ นี่เป็นก็มีการซื้อขายกันนะครับ กสิบ่แตกต่างกันนะครับกระเทียมศรีสะเกษนี่ก็สิอยู่ที่70ฮอด90 บาทนะครับหัวใหญ่หัวน้อยเนาะ ส่วนกระเทียมแก้วที่มาจากเพชรบูรณ์กับราคาส่งๆทอกันนี่แหละครับแล้วก็ กระเทียมม่วงเนาะกระเทียมม่วงที่มาจาก ภาคเหนือเพิ่นก็สิถือกว่ากันเนี่ย แต่ว่าขันเพิ่นมัดกำนะครับก็สิแพงขึ้นเนาะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อ นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เพิ่นบอกว่าคึกคักอยู่นะครับแต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างเส บ่ใครคึกคักปานไหนนะ โดยเฉพาะ ถามมาหลายนะครับเดี๋ยวสิมาถามแม่ค้าทั้งนี้เนี่ยเป็นอะไรครับกระเทียมตัวนี้มาจาก ตัวนี้ของ เพชรบูรณ์บ่ เพชรบูรณ์นี่เพิ่นเอิ้นกระเทียมแก้วเนาะ กิโลเท่าไหร่จังซี่ กิโล60 บาทนะครับบ่ได้มัดจุกนะพี่น้องก็สิอยู่60แล้วแต่65ก็มีเนาะ แล้วแต่หัวใหญ่นะครับพี่น้องนี่ก็เป็นกระเทียมแก้ว ลักษณะก็สิคล้ายๆกระเทียมศรีสะเกษนะครับราคาก็สิ เท่าๆกันนะครับ ปวดเรากระเทียมนี่เด็กกระเทียมม่วงนี่อยู่ร้านนี่ขาย25 บาทนะครับนี่เป็นใส่น้อยผสมนะครับใส่ผสมเนาะเพิ่นบ่ได้คัดใส่ใหญ่นะครับใส่ใหญ่ก็สิแพงขึ้นเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับ27 25แล้วแต่เว้าคุยกันได้เนาะ นี่ นะครับ นี่ก็มีแต่หนุ่มโสดนะครับ แยก เศษหอมโอ้เศษกระเทียมนะครับ นี่เบิ่งพี่น้อง นี่แม่ค้าแม่ขายเพิ่นเนาะ ปีนี้นะครับกระเทียมมาจาก แถวทางเพชรบูรณ์ภาคเหนือนี่ค่อนข้างลงมาหลายนะครับมื้อเช้านี่เพิ่นว่ามีหอมแดงมาจาก ภาคเหนือนำเลยพี่น้องนะ ตอนนี้ตลาดคึกคักนะครับตลาดใหม่ศรีสะเกษนี่คึกคักหลายเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่ง พริกนะครับในร้านประจำเพิ่น นะ ในร้านประจำเพิ่นก็สิมีหลายราคานะครับอันเด็ดขวนก็อีกสี่ราคาหนึ่งนะครับอันบักพริก ที่ใส่ร่วมเนาะ ก็สิอยู่8 บาทโอ้880นี่ก็ซ้ำ88 บาทนะครับก็อยู่ประมาณนั้นเนาะ นี่คือกระเทียม ส่วนใหม่ในร้านเนี่ยเพิ่นก็สิมี หลายอย่างนะครับเนาะ นี่ก็ร้านเก่านะครับที่เคยทายไปแล้วก็ร้านเจแมมเนาะ นั่นเบอร์โทรเพิ่นเด้อกันอยากฮู้ราคาหอมก็ โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับหรือว่าต้องการ ซื้อไปเป็นของฝากของต้อนหรือว่าซื้อไปขายต่อก็ มาร้านนี้ได้นะครับบ่ผิดหวังเพิ่นขาย24 ชั่วโมงนะครับ <laughs> เนาะ ขาย24 ชั่วโมงนะครับราคาปลีกเพิ่นก็ขายซื้อโล2 โลก็ขายเนาะ ฮะ กระเทียมบ้านเฮาเนาะกิโลเท่าไหร่ใหญ่ๆสิ กิโลจักบาทตัวนี้
เพิ่นขาย170
โอ้170นะครับนี่เป็นกระเทียมศรีสะเกษใส่ใหญ่เนาะ ใส่ใหญ่ใส่บิ๊กนะครับตัดขวนพร้อมเนาะนี่เป็นกระเทียม ม่วงนะครับกระเทียมม่วงนี่เพิ่นสิมัดแบบ ขาตุ๊กตาเลยครับพี่น้องเนาะเนี่ยมึงสวยงาม นะร้านนี้เพิ่นมีทั้งกระเทียมโทนก็มีนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศทั่วไปพี่น้อง มีหลายนะครับข้างๆพุ่นกับแมนเบิร์ดนะครับข้างๆพุ่นก็สิเน้นพวก กระเทียมปิงปองนะครับกระเทียมปิงปองก็จะสิอยู่ส่งๆนะอยู่ที่48 บาท49 บาทเนาะ ก็ อยากทายให้พี่น้องได้เห็นเนาะ นี่เฒ่าแก่เพิ่น ส่งหอมมาจากภาคเหนือได้เนี่ยเพิ่นขายเบิดแล้วเพิ่นยิ้มเปื่อยเลยได้ นะอย่าลืมกันแล้วกันผู้ใดสนใจหอมกระเทียมทั้งภาคเหนือเนาะเบอร์หยังบอกเพิ่นอีกเนี่ยไหม
เบอร์เก่าแหละครับ
เบอร์หยังก็
081 070 4090
ชื่อ
เสถียรครับ
เสถียรเนาะเสียเสถียรก็ได้นะครับโทรสอบถามเพิ่นได้นี่เฒ่าแก่ใจดีเพิ่นนะครับสามารถ เว้าคุยกันเนาะเพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับ บ่ว่าแต่พ่อค้าใหม่พ่อค้าเก่าสนใจอยากซื้อขายนะครับเอาไปขายก็มีกำไรเนาะเอาไปฝากก็เป็นของดีศรีสะเกษนะครับ โดยเฉพาะหอมกระเทียม เมื่อนี้ นะครับต้นเดือนมีนาคมแล้วราคาหอมแดงยังทรงๆอยู่ครับ คึกคักอยู่คือเก่าเนาะ หอมกำเพิ่นก็สิแพงขึ้นแน่เนาะค่ากำเพราะว่าจ้างคน ราคาบ่ต่ำกว่า5 บาทนะครับถึง7 บาทนะราคาจ้างในการกำเนาะพี่น้อง นี่แม่ค้าเพิ่นก็มาขายเลขน้ำไหนมือนี่มือดีน้ำไหนมือแรกมือเลขออกแม่นบ่ นี่แม่ค้าเนี่ยครับนี่คือร้านแผงที่เพิ่นขายประจำนะครับเดี๋ยวผมสิสอบถามกระเทียมปิงป่องเพิ่นเนี่ยเป็นจังไดกระเทียมปิงป่องซ่อง สีม่วงถ้าเฮาขายกิโลจักบาทครับเนี่ย ว่า
มี51 52 53ครับ
51 52 53นี่คือไส้มันเนาะ โอ้
เกรดแต่เบอร์มัน
แล้วแต่เกรดแต่เบอร์นะครับร้านเพิ่นก็สิมีพันหอมขายน้ำเลยพี่น้อง
หอมแดงปลูกครับ
นะ หอมแดงปลูกเราก็อันกระเทียมที่เพิ่นแกะทั้งที่เพิ่นเอิ้นกระเทียมหยังก็
เนี่ยก็เป็นกระเทียมจีนมื้อนี้แหละครับเพิ่นเอาไปแกะกีบมาขาย
มันกิโลจักบาทจังซี่
ส่งอยู่มัน58ครับ
โอ้ 58นะพี่น้อง
ละ 580ครับ
ถุงละ580นี่คือ10 กิโลนะครับ ส่วนพริกเพิ่นก็มีนะครับ อัน นี่คือร้านที่เพิ่นตั้งแผงขายอยู่ข้างตลาดนะครับเพิ่นนี่เป็นเฒ่าแก่ขายหอมกระเทียมเพิ่นเนาะ นี่เพิ่นก็สิมีหอมกระเทียมมาจากต่างประเทศนะครับ ให้พี่น้องได้มา ใส่บริการเนาะซื้อไปขายก็มีกำไรนะครับซื้อไปใส่ก็คุ้มค่านะมีงานบุญงานท่านโดยเฉพาะงานบุญเดือน3บุญเดือน4สิฮอดนี่นะพี่น้อง ต้องการหอมกระเทียมไปไว้ งานบุญต่างๆนะครับก็สามารถมาอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ หอมทั้งหอมทั้งกระเทียมนะทั้งพริกนะครับ เอาไป ใส่ในงานบุญเนี่ยนะบุญเดือน3บุญเขาจีบุญเดือน4บุญพระเวทเทศมหาชาติงานบุญงานแต่งเนาะเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็งานบวชก็จะเฮาต้องใส่นะครับเป็นทั้งเครื่องเทศนะเป็นทั้ง ของฝากของตอนของดีศรีสะเกษก็ได้นะครับนี่ มีหลายแห่งนะครับราคานี่ก็ ตั้งแต่48 49 50เนาะ แล้วแต่ใส่แล้วแต่ขนาดเพิ่นว่าเนาะเข้ามาสอบถามได้นะครับมาตลาด ใหม่ศรีสะเกษนะครับ ของดีหอมกระเทียมพริกนะครับบ่ผิดหวังเนาะพี่น้องราคานี่ก็สิอยู่เท่าๆกันนะครับเพราะว่า เพิ่นเป็นร้านขายส่งนะครับเครื่องขายปลีกขายส่ง นะราคาพริกก็สิราคาเท่าๆกันนะครับบ่แตกต่างกันหลายเนาะ มากร้านใดถือใจร้านใดก็สามารถ เว้าต่อเว้าคุยได้นะครับสอบถามราคาได้เนาะ สำหรับมื้อนี้เกษตรก้าวหน้า 5G นะครับ ก็อยากอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ว่าความเคลื่อนไหวของ หอมแดงนะครับพร้อมชมบรรยากาศ ของดีศรีสะเกษนะครับ หอมกระเทียมพริกนะครับ เมื่อนี้ก็มีหลายนะครับ ที่ให้พี่น้องตะเฮา นะ ได้เบิ่งไปนำกันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่สำหรับ พ่อน้องพัดนะครับ ช่องเกษตรก้าวหน้า5G ตะเฮาเนาะ กสิมาอัปเดตราคาให้พี่น้องตะเฮา นะครับ ได้มาบริการใส่บริการ กับตลาดใหม่ตะเฮานะครับ นี่ใส่ใหญ่แห้งนะครับ พี่น้องเนาะ โอ้ยหัวใหญ่ๆพี่น้องเป่งๆก่อนสิจบจากกันไปเนาะ ให้เบิ่ง ของดีศรีสะเกษที่ว่าใหญ่นะครับ หอมใหญ่นะครับ เอาเท่านี้ก็เนาะไว้พอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับสำหรับมื้อนี้วันที่ 1 มีนาคมนะครับ โชคดีโชคหมานเด้อ ถึงรางวัลที่ 1กันทุกคนสำหรับ FC เฮา สวัสดีครับ